รายการ Talk Variety นะฮะก็กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะครับ หนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์เจอกันครั้งหนึ่งนะครับก็ แล้วแต่วันแล้วแต่ นะครับว่าเราจะเจอกันวันไหนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อใช้ชีวิตในวันที่คุณอกหักนะครับวันนี้เราจะมาให้หัวข้อกันเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนอกหักนะครับก่อนจะไปฟังเนื้อหานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับฝากไปติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ step เดิมนะผมก็อาจจะไม่ได้มีคลิปตัวอย่างให้ดูนะฮะว่าการตัดต่อผมมีปัญหานะครับก็คลิปคุณยุ้ยช่องคุณยุ้ย Channel นี่ก็เป็นช่องสำหรับการร้องเพลงนะครับก็ผมก็ยังเคยบอกเสมอนะครับว่าผมมีเพลงของอ่าคุณยุ้ย Channel เนี่ยมาลงช่อง วาไรตี้ Channel ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็ อ่า นะครับก็มีมีคลิปหนึ่งนะฮะที่ผมเพิ่งได้ดูเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เขาได้นำเอากระดาน กระดานมิตรภาพนะครับที่ใน Facebook เขาเล่นกันนะครับเอามาเขียนให้กับเพื่อนนะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับก็ ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็อยากฟังเพลงเพราะๆกับช่องคุณยุ้ย Channel เนี่ยก็ ไปติดตามได้นะครับถ้าหาไม่เจอเนี่ยผมจะแปะลิงก์ช่องไว้ให้ตรงใต้ล่างคลิปนะครับตรง เหมือนเดิมเลยนะครับมาเรามาถึงหัวข้ออกหักกันก่อนดีกว่านะครับ เราเคยพูดถึงเกี่ยวกับอกหักเนี่ยมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับครั้งนี้ เราจะมาใช้ชีวิต แบบอกหักกันบ้างนะครับว่าเราใช้ชีวิตอย่างไร นะ คุณผู้ฟังครับ คุณคิดว่าอกหักเนี่ยเป็นเรื่องเล็กไหมอ่ะ มันเรื่องเล็กใช่ไหมฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณผู้ชมเลยใช่ปะ คุณเคยอกหักครั้งแรกตอนไหนนะครับก็ คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ อกหักครั้งแรกของผมเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเล่าให้ฟังได้เลยว่าตอนอายุ สิบหกสิบเจ็ดนะครับ มันเป็นอะไรที่ผมไม่ขอเล่าแล้วกันมันเป็นอะไรที่ปวดร้าวมาก นะ เราก็อยู่กับมันได้ฮะอยู่กับมันด้วยอะไรอยู่กับมันด้วยคติใจฮะใช่ไหมครับ คติใจของเราคืออะไร ทำคนเป็นไงนะครับ อกหักนี่เราไม่ใช่การแก้แค้นนะครับเราไม่ใช่ว่า กูโกรธมึงนะมึงทำให้กูเจ็บ มึงต้องเจ็บกว่ากูเป็นร้อยเท่าพันเท่าคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ อย่าไปคิดแค้นเขานะครับ การแค้นด้วยความอกหักนี่มันอันตรายนะฮะ นะฮะมันน่ากลัวจริงๆนะเวลา คนอกหักแล้วน่ากลัวเนี่ยมัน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 จิตนิสัยของคนมากเลย คนอกหักแล้วทำไงคุณไปหาใหม่สิครับ หาใหม่มันง่ายกว่านะ คุณอย่าคิดว่า คุณมีค่าของเขาคนเดียวไม่ใช่ เนี่ยล่าสุดนะฮะเมื่อผมโดนผมเคยโดนครั้งหนึ่งอกหักที่เจ็บที่สุดเมื่อสองปีที่แล้ว ผมเคยคบคนคนหนึ่งครับ ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันผมเคยคบคนคนหนึ่งนะครับผมเคยคบคนคนหนึ่งรักกันดิบดีอ่ะรักกันดิบดีเลยนะครับรักกันแบบจะเป็นจะตายให้ได้นะก็สุดท้ายแล้วเป็นไงอ่ะเขามาหลอกเรานะเขามาหลอกเราให้เจ็บนะฮะเขาต้องการอะไรเขาต้องการจากเขาไม่ต้องการใจเราครับเขาต้องการเงินสิ่งของจากเรามากกว่านะครับวันนั้นผมดู เฟซบุ๊ก เขาเนี่ย <coughs> ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บมากปวดร้าวมากนะครับแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะใช้ชีวิตด้วยใจฮะใจเราก็คิดได้ถูกไหมครับใจเราคิดได้เสมอล่ะเนื้อกูไม่ได้เกิดมาเพื่อคนนี้แต่ระยะเวลาครับคุณผู้ชมฮะระยะเวลาเนี่ยมันทำให้คุณพิสูจน์ได้เลยครับว่าคุณอาจจะมีค่าให้กับคนอื่นมากกว่านี้นะอย่าไปจมปากกับไอ้เหี้ยนี่เลยผู้หญิงก็เหมือนกันนะผู้หญิงฟังไว้ด้วยนะครับผู้ชายเนี่ยมันก็มันเลวเพราะอะไรสันดานมันอะนะครับสันดานมันก็ไม่มีอะไรหรอกด้วยความจันไรฮะอันนี้ผมขอพูดแรงๆเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับคือผมโกรธแทนผู้หญิงทุกคนนะฮะผู้ชายครับผมผมขอเตือนสติผู้ชายของเราหน่อยนะครับว่าคุณรักแฟนคุณไหมรักภรรยาตัวเองไหมถ้ารักเนี่ยคุณอย่าทำผิดหวังมากเลยครับคำว่าผิดหวังของผู้หญิงเนี่ยมันเจ็บนะเออมันเจ็บจนตายเลยครับคุณผู้ชมโปรครั้งแรกเขาเรียกว่าโปรครั้งถัดมาสามสี่ห้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรปลดโปรโมชั่นนี่ไงคำพูดนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นแก่ตัวไหมฮะเออเห็นแก่ตัวถูกไหมฮะมันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยล่ะคุณผู้ชมครับเราอย่าไว้ใจผู้ชายพวกมันมากสุภาพสตรีนะครับผมขอให้สติคำคำนี้นะครับว่าคำว่าไว้ใจเนี่ยมันให้กับใครไม่ได้ครับนอกจากตัวเรานะฮะวิธีเช็คง่ายๆนะครับนะเรามาดูวิธีสังเกตกันนะครับสังเกตง่ายๆนะครับว่าผู้ชายคนนั้นเขารักคุณจริงหรือเปล่าคุณหนึ่งความเอาใจใส่สองความห่วงใยเนี่ยถ้าคุณมีสองอย่างเนี่ยสองอย่างนี้เลยนะครับก็คือไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมสองอย่างนี้เนี่ยเราก็พิสูจน์ได้แล้วนะผู้ชายก็เหมือนกันนะครับผู้ชายก็อย่าไว้ใจพวกผู้หญิงที่ไม่เอาไหนมากเกินไปนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับคำนี้ผมต้องขอโทษสุภาพสตรีด้วยนะครับอันนี้คือมุมมองของผมนะครับคือสุภาพสตรีครับ ผู้ชายนะครับก็เจ็บเป็นนะฮะ คุณจะพูดคุยกับใครเขาไม่ว่าหรอกครับ ขออย่างเดียวนะฮะ คุณอย่าโกหกเขาเลย นะ ถ้าคำว่าโกหกเนี่ยมันก็เท่ากับว่า คุณได้ฆ่าเขาไปแล้ว นะผู้ชายถ้าคุณเขารักกันรักมากรักมากเลยอะ รักมากจริงๆรักจะเป็นจะตายเลยนะครับเขาจะทุ่มเทให้กับตัวคุณอย่างเดียวเลยอะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเงินทองไม่มีอะไรเลยเนี่ย คุณก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาจะทุ่มเททุกอย่างให้คุณหมดเลยนะครับ ถ้าคุณอกหัก อันนี้ฟังไว้ให้ดีนะครับผู้หญิงผู้ชาย คำว่าร้องไห้มันดีไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมนะดีแล้วอันไหนที่ไม่ดีอ่ะ ห้าสิบถึงหกสิบ ไม่ดีครับ ถามว่าทำไมเอาเอาข้อดีก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่า เราร้องไห้ได้นะครับร้องไปเลย คุณจะเสียดายครั้งนี้ก็คือว่า ขอให้เป็นบทเรียนของกูแล้วกัน นะครับ เราให้แล้วอยากจะอยากเก็บตัวอยู่ในห้องนะฮะ คุณออกไปสู่โลกภายนอกบ้างนะครับออกไป <coughs> ออกไป เจอสิ่งใหม่ๆด้านนอก นะครับ อีก ไอ้ที่ คำว่าไม่ไอ้ไอ้คำไม่ดีเนี่ยก็คือว่า มันจะทำให้คุณเนี่ยจมปลักกับอดีตเกินไปนะครับ ต่อมา คนอกหักมักจะทำบ่อยๆนะครับ ฟังเพลงครับผม ฟังเพลงเนี่ยอันนี้ก็อันนี้ผมให้เป็นข้อดีเหมือนเลยแล้วกันฟังเพลงเนี่ย ถือว่าเป็น สโลแกนอย่างหนึ่งคือว่า ทำให้ใจคุณเนี่ยมันเย็นลง นะครับ ฟังเพลงไปแล้วก็ร้องไห้ไปเนี่ยอันนี้ผมว่า อันนี้ถือว่าดีเลย นะมันดีเลยนะครับก็คือว่า มันทำให้เราเจ็บความบั่นทอน มันไม่ต้องให้เราอ่าต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ นะ ข้อที่สามเลยเนี่ย อันนี้ถือว่าผมไม่แนะนำการฆ่าตัวตายนะครับ ฆ่าตัวตายเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำนะฮะเพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้คุณอะไรเลย มันให้คนที่รักคุณเจ็บปวด นะครับ คนที่รักคุณจริงๆคือใครพ่อแม่ อ่า พ่อแม่คุณไงฮะแล้วคุณจะ ฆ่าตัวตายเพื่อผู้หญิงคนเดียวผู้ชายคนเดียวทำไม ถูกไหมครับเขาไม่ใช่พ่อคุณไม่ใช่ญาติคุณนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปเสียดายเขาเขาเลย นะฮะ คนทำเลวก็ต้องเลวต่อไปครับ คนพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ตายดีหรอกฮะถูกไหมฮะเออคุณจะไม่ต้องเสียใจอะไรเลย นะฮะ ชีวิตคนเราเนี่ย ต้องเจอสิ่งใหม่ๆครับผม คุณเอาคำพูดผมนี้นะฮะไปเจอไปทำใหม่ๆเลย นะฮะ ก็ถือว่าอกหักเนี่ย มันเป็นบทเรียนให้กับชีวิต นะ มันเป็นบทเรียนให้กับชีวิตตัวเรา นะ น้องๆครับน้องๆหนูๆที่ฟังวิดีโอนี้นะครับอยากให้น้องๆเนี่ย จดจำที่พี่พูดว่า เจ็บแล้วจำอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเจ็บแล้วทน ก็คือ เจ็บแล้วทนเนี่ยผมขอยกเป็นสโลแกน ดีๆแล้วกันเจ็บแล้วทนแล้วเสียๆผมไม่เอาผมไม่เอาพูดหรอกครับ เจ็บแล้วทนเนี่ยเขาเรียกว่าชนะให้กับตัวใจเออชนะให้กับใจเรา นะ ชนะให้กับหัวใจเราเองครับผม ชีวิตคนเรา นะครับชีวิตคนเรา มันจะมีค่าให้กับอะไร ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ คุณเอาเวลานี้ไปอยู่กับครอบครัวดีกว่านะครับ เอาเวลานี้ให้กับชีวิตตัวเราเอาเวลานี้ให้กับพ่อแม่คุณ นะ และคุณจะเสียดายทำไม ถูกไหมฮะเสียดายให้กับตัวเราเองครับเสียดายทำไม คุณเก็บเวลาที่มีค่าที่สุดให้กับชีวิตเนี่ย ให้กับคนที่รักคุณ และสักวันหนึ่ง นะ สักวันหนึ่งนะครับคนที่รักคุณจริงๆเนี่ย เขาจะมาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องหามันเลยนะครับ ยิ่งคุณยิ่งหาเนี่ยมันจะยิ่งหายไปนะครับ คุณไม่หาจะดีกว่า คุณไม่หาเลยนะฮะถ้าคุณไม่หาเลยเนี่ย โอกาสที่เขาจะมาหาคุณเนี่ยง่ายมาก นะครับ หากว่าวาสนาคุณได้มีคู่จริงๆเนี่ยออกบวชเลย อันนี้ถือว่าดีนะ แพ้รัก ก็เลยไปบวช เอออันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ข้อดีสำหรับหนึ่งข้อเลยอ่ะนะ <coughs> ดำเนินการต่อไปครับผม ชีวิตเรายังมีเยอะ นะ เก็บรักษาใจเอาไว้ครับผม เก็บรักษาใจเอาไว้ให้กับคนที่รักคุณ และคุณก็จะพอใจสิ่งที่มี นะฮะ ก็ เก็บเอาไว้นะเก็บใจเอาไว้ให้คุณ และผมเชื่อว่าคุณที่ดูคลิปนี้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ อาจจะมีแรงบันดาลใจ ที่ผมพูดวันนี้ ไม่มากก็น้อยนะฮะเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ หัวใจของคุณ สักวันหนึ่ง คุณก็ได้เจอสิ่งที่ดีพร้อม นะครับ หัวใจของคุณสักวันหนึ่งอาจจะเต็มไปด้วยความสุข จะช้าหรือเร็วแค่นั้น นะฮะ สิ่งใหม่ๆคุณอาจจะเข้ามา จะช้าหรือเร็วแค่นั้นนะฮะ คุณอย่าท้อกับมันเรื่องความรักเนี่ยคุณไม่ต้องใส่ใจอะไรมันมากเลย พอถึงเวลาเนี่ยมันก็มันจะมาหาคุณเองแหละครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ชีวิตนี้เราก็มีค่าทุกคนนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง เสียดายตัวเอง อ่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ โควิดเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ฟังครับก็ ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับก็ รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆแล้วกันนะฮะก็ เมื่อไหร่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโควิดเนี่ยจะหายไปนะครับก็อยากให้รัฐบาลไทยเนี่ย ช่วยช่วยหน่อยนะ ประชาชนเดือดร้อนเหลือเกินนะครับก็อยากให้รัฐบาลไทยเนี่ย เห็นใจประชาชนหน่อย ผมไม่รู้ว่าทุกวันทุกวันเนี้ยเป็นอะไรไปหมดอะนะผมไม่อยากให้ผมไม่อยากพูดหรอกครับจริงๆแล้วไม่อยากให้มาบั่นทอนกับการเมืองหรอก นะแต่ผมอยากพูดก็คือว่า ทำไมการเมืองไทยเราย่ำแย่เราขนาดเนี้ย ทำไมการเมืองไทย ไม่ใส่ใจประชาชนนะ ผมอยากให้ให้รัฐบาลชุดชุดที่ที่ทำอยู่เนี่ย เห็นใจประชาชนหน่อยดิฮะ ถ้าถ้าคุณใส่ใจประชาชนมากกว่านี้ ผมจะดีใจมากเลยอ่ะ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ผมเองก็ไม่อยากจะพูดมากหรอกฮะก็ประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามช่อง Variety Channel นะครับกับ Talk Variety นะครับก็ สัปดาห์หนึ่งนะครับจะมาครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะครับมาติดตามกันเยอะนะครับ Talk Variety เนี่ยก็มีสาระไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับก็ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ผมอยากให้คลิปนี้นะฮะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ ฟังคลิปนี้นะครับ นะฮะก็ ถ้าเป็นอย่างไรนะครับก็ อยากให้น้องๆคุณผู้ชมเนี่ยหรือคุณผู้ชมที่ รับฟังเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับว่า ฟังวิดีโอชุดนี้แล้วรู้สึกอย่างไร มีกำลังใจมากขึ้นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อ ให้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานในคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับผมจะมาพูดเรื่องอะไรใน Talk Variety วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ